สวัสดีครับ วันนี้ PremiumDrinks อยู่กันที่อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีครับ หน้างานนี้เป็นบ้านพักอาศัยที่ใช้น้ำจากประปาส่วนภูมิภาค ซึ่งเป็นระบบที่สูบมาจากน้ำบาดาลโดยตรง ก่อนหน้านี้ทางลูกค้ายังไม่ได้ผ่านระบบกรองใดๆ ทำให้เกิดปัญหาหลักๆ คือ ตะกรันเกาะตามก๊อกน้ำ ฝักบัว และเครื่องใช้ไฟฟ้า เช่นเครื่องทำน้ำอุ่น และเครื่องซักผ้า อีกทั้งยังเจอปัญหาน้ำไหลเบาในบางช่วงเวลา จากการตรวจสอบเบื้องต้น เราพบว่าน้ำมีค่าความกระด้างค่อนข้างสูง และมีตะกอนละเอียดปะปนอยู่จำนวนหนึ่ง จึงเป็นที่มาของปัญหาที่กล่าวมา เพื่อแก้ไขอย่างตรงจุด ทีมงาน PremiumDrinks จึงออกแบบระบบกรองที่เหมาะสม เพื่อให้ลูกค้าได้น้ำสะอาด ใช้งานได้อย่างมั่นใจ และยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ภายในบ้าน สำหรับหน้างานนี้ ทีมงาน PremiumDrinks ได้เลือกใช้ถังไฟเบอร์ขนาด 50 ลิตรจำนวน 2 ถัง โดยถังแรกบรรจุสารกรองแมงกานีส และคาร์บอนสำหรับช่วยกรองสนิมเหล็ก กลิ่น สี และคลอรีนตกค้างในน้ำ ส่วนถังที่ 2 บรรจุเรซินสำหรับลดความกระด้างของน้ำ พร้อมติดตั้งระบบเกลือฟื้นฟูสารกรอง และมีเกจวัดแรงดัน 150 psi เพื่อใช้ตรวจสอบแรงดันภายในระบบ ขั้นตอนการติดตั้งเริ่มจากน้ำประปาไหลเข้าระบบกรองทั้งสองถัง ผ่านกระบวนการกรองอย่างครบถ้วน จากนั้นน้ำจะไหลเข้าสู่ถังเก็บน้ำสะอาด ก่อนจะถูกส่งต่อด้วยปั๊มน้ำเข้าสู่ระบบใช้งานภายในบ้าน ระบบนี้ไม่เพียงช่วยให้น้ำใสสะอาด แต่ยังช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องใช้ไฟฟ้า และทำให้อุปกรณ์ประปาภายในบ้านมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งระบบกรองน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดไปคือการทดสอบระบบทั้งหมด เพื่อให้มั่นใจว่าทุกอย่างทำงานได้อย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพ น้ำที่ไหลผ่านระบบกรองทุกขั้นตอน จะถูกทดสอบเพื่อตรวจสอบคุณภาพ และความปลอดภัย จากนั้นจะทำการทดสอบการทำงานของปั๊มและแรงดัน เพื่อให้แน่ใจว่าใช้งานได้ตามมาตรฐาน ขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจในบริการของเรา หากลูกค้าท่านใดสนใจระบบกรองน้ำสำหรับบ้าน หรือธุรกิจต่างๆ สามารถติดต่อเราได้ครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการติดตั้ง และบริการระบบกรองน้ำครับ